สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้ยามเช้าครับ พาพ่อแม่พี่น้อง ย่างเลาะไร่เลาะนาครับ เช้านี้รับหน้าที่ เบิ่งน้ำนาครับพี่น้อง นี่คู่คันนาคู่เดียน กับลุงกับป้า นี่ครับ ชมข้าวเหนียวครับ ช่วงเช้า วันนี้ สูบน้ำใส่ครับ มาที่นี่ ความพอดีเนาะ บ่มีปานใด สูบใส่หลาย น้ำก็รั่ว คันสูบใส่หน่อย คันบ่มีน้ำน้ำหน่อยก็ย้านข้าวบ่ถอก นี่ครับปัญหามัน ของชาวไร่ชาวนาเกษตรกร เช้านี้ก็ได้รับบทบาท ผู้บ่าวขาเลาะครับ นี่เบิ่งข้าว แปลงนี้ สองไร่เส้นครับเนี่ยข้าวเหนียว เนาะ บรรยากาศยามเช้าๆเยี่ยมไร่เยี่ยมนา ยามไร่ยามนาครับ ของชาวนาเกษตรกรนะครับ นี่ ถ้าผู้เฒ่าโบราณก็สิว่าเขาที่อยู่ดอกครับเนี่ย ที่หลายเติบอยู่ดอก แต่ถ้า คนปัจจุบันนี้ก็ โอ้เขาเจ้าดีหลายเขาเจ้างามหลายก็ได้ว่าที่เนาะ นี่ครับ โบราณผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่ หว่านที่เอาฟางครับ หว่านห่างเอาฮวงครับ นี่พาพี่น้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชม ในช่องแหกหมาน Channel ครับ ช่องนี้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับเบิ่งหลายๆอย่างหลายๆบรรยากาศครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เกษตรกรรมครับ กับเรื่องของบ้านลูกพี่ใหญ่ครับ การเดินระบบการส่งรถ เขาช่างมิวสิก โอ้โอ้โอ้ นี่ครับพายางเลาะน้ำนี่ครับน้ำหัว สูบเส สูบเสไหลกับหัว บ่มีน้ำก็ย่านบ่ถอก หลายอย่างคน เมียงพอบ่มีดอก มีแต่เมียงผล มาชมบรรยากาศครับ ยามเช้าๆนี่เห็นบ่เนี่ย บ้า น้ำหมอกอะ กับใบข้าว จับกันนะ งามหลาย โอ้ กว่าที่มา กว่าที่ได้แต่ละอย่างเนาะมือหนึ่งมือหนึ่งนี่พี่น้อง เกิดมาเป็นคนเนี่ยมัน ยากครับ ยากอีหลี แต่ละมือแต่ละวัน ตัวดีมืดตัวดีค่ำตัวดีแจ้ง หลายอย่างครับ เบิ่งน้ำเบิ่งท่า เบิ่งไร่เบิ่งนา หน่อยหนึ่งก็ไปเบิ่งรถอีก นำทีมงาน นะครับ ทำรถเกี่ยวแน่เฮ็ดรถแห่แน่ครับ จำเป็นเลยครับคนเฮาเกิดมา ต้องสู้เพื่อความอยู่รอดเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้อยากหญ้าหลายจังหน่อยครับเพราะว่า มันนนอยู่ทั้งนี้ นี่ครับบรรยากาศ เช้าเช้าแผนกล้อง ซาซาให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ หลากหลายอาชีพนะครับ ที่ ผมถ่ายลงให้ผมแม่พี่น้องเบิ่งครับ ล้วน ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยมึงถ่ายหยังเนาะ เรื่องไร้สาระ นะครับ แต่ในทางกลับกันครับก่อนที่มาอาชีพ ก่อนที่มาเปลี่ยนอาชีพก่อนที่มามีรายได้นะครับก่อนที่สร้างตนสร้างตัว นะครับทุก ทุกคนนะครับ ทุกเฒ่าแก่ ทุกคน ทุกบริษัทนะครับต้องผ่านวิกฤตจาก เริ่มต้นนะครับจุดที่หนึ่งนะครับ บวกแน่ลบแน่ นะครับอยู่ที่การ ต่อสู้เนาะเขาเอิ้นเนาะอยู่ที่การต่อสู้อยู่ที่ ทีมงานนะครับอยู่ที่ ความคิดจิตใจนะครับที่เขาที่สู้ต่อบ่ไปได้บ่ทำนองนี้ครับ ผู้ลางคนลา ยอมแพ้กลางทาง กะเดินสภาวะตามปกติ คือหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นเก่งนะครับเพิ่นมีจิตวิญญาณเพิ่นมี แนวทางเพิ่นมี หลักวิเคราะห์ นะครับเพิ่นมี เอ่อคือทีมงานที่ดีเนาะ นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเพิ่นสำเร็จตามเป้าหมายครับเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆแล้วก็รวดเร็ว นะครับ คนเกิดมาเนี่ยครับ ผมว่า บุญญาบารมีหรือว่าการ เสริมสร้างคุณงามความดีครับมันมันซอย กันได้หลายอย่างเนาะ นี่ครับ คนเฮ็ดนา นะครับ ใน TikTok เพิ่นก็ว่า คนทำนาก็จะพูดแต่เรื่องทำนา นะครับแต่ว่าผมทำนา ผมบ่เว้าเรื่องทำนาครับผมเว้าหลายอย่าง นะครับเว้า กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับพ่อแม่พี่น้อง ที่เฮ็ดหลากหลากหลายอาชีพครับผมนี่เฮ็ดหลากหลายอาชีพครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ทำนาก็เฮ็ดครับ เฮ็ดรถแห่นำเพิ่นก็เฮ็ด นะครับเนาะ หมุนหมุนธุรกิจหมุนเฮ็ดจั่งใดชีวิตเราสิอยู่รอดมื้อมื้อวันวันบ่แม่นว่านั่งรอคอยวาสนาผู้ใดสิมาช่วยเนาะ อ่า ผู้ใดสิมา หาข้าวให้กินเนาะผู้ใดสิมาหาเงินให้ใช้เนาะ สู้ครับสู้ทุกสภาวะการ นะครับรถเกี่ยวผมก็มีรถไถผมก็มีครับ อันนี้ เป็นมูลผู้เฒ่าแน่รถอีแตนก็มีครับรับจ้างทุกอย่าง นะครับ เฮ็ดไปซะแล้วครับเพราะ เพราะได้ เพราะได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวครับบ่ได้ไปแข่งกับผู้ใดครับ ที่สำคัญนะครับเอาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ถ้าไปแข่งกันกับคนครับลำบากรถ หรือว่าเฮ็ดธุรกิจต่างๆครับถ้าแข่งกันกับคนน่ะ มันเป็น มันเป็นถือว่าความลำบากเนาะ ถ้าแข่งกับใจเจ้าของ นะครับแข่งกับตัวเจ้าของ จังป๋าเอ็ดเราบอกละทะเลใจนะครับค้นหาใจเจ้าของให้พ้อ นะครับ ส่องหาใจเจ้าของเห็นครับแล้วทุกอย่างมันก็สิบ่ลำบากครับ อย่างเช่นว่างานหนักๆมาหรือว่า วิธีหนักๆมานะครับ เราต้องหาเหตุผลของมันเนาะ นะครับเพื่อหาทางออกครับ สติความนิ่งครับจังหลวงปู่เพิ่นบอกนี่แหละ ถ้ามือใดสติแตก ครับมือใดบ่มีสมาธิละ นะครับมันสินำพาให้เรา ไปสู่ทางที่บ่ดีนะครับเนาะ สู้ครับพ่อแม่พี่น้องทุกสาขาอาชีพ ครับ บ่แม่นว่ามาจมเด้อมื้อนี้คลิปเนี่ย บ่แม่นว่าคลิปนี้โอ้ พี่ทำมาจมหยังเนาะว่าติ บ่ได้มาจมหรอกครับพ่อแม่พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเลาะไร่เลาะนา ของชาวนาเกษตรกรครับ เออ นี่ เลาะน้ำนาครับสูบใส่ไหล แต่น้ำหัว สูบใส่หน่อยมันบ่มีน้ำก็ย่านเขาบ่ทอก หลายอย่างเนาะ เป็นจั่งซั้น นะครับ สองไร่ โดยประมาณ นี่ครับ อันนี้คือภาพของน้ำหัว สูบเสลายอะ น้ำหัวเสร็จแล้วบัดทีเนี้ย <coughs> ก็ต้องมาปิด ครับ คูดินทรายครับเฮ็ดยากจักหน่อยมัน อาจจะเฮ็ดให้ ปิดยากกว่าคูพวกดินเหนียวดินหยังครับ ถ้ามันขาดเนี่ยมันหลุไปเลย คูดินทรายนี่ เฮ็ดยาก เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ สุขุสุคนทุกสาขาอาชีพเด้อครับเด้อ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้อง ย่างเลาะให้เลาะนะ นะครับชมบรรยากาศ ชาวนาเกษตรกรครับคลิปต่อไปก็จะเป็นอีกสาขาอาชีพหนึ่ง ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ